ถึงนครพนมแล้วนะคะดินแดนแห่งพญานาคค่ะ นี่เราจะมาไปไหนก่อนก่อนนะวัดวัดพระธาตุพนมเออ
ใช่ก็เดี๋ยวดูโปรแกรมสามารถเปลี่ยนแปลงได้
แล้วแต่ความเหนื่อยของเรา
อาจจะไม่ไปไหนเลยสรุป
นอน
สามสอง
สรุปคือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะพระธาตุพนมในฝันคือจบแล้ว
ไม่ไปแล้ว
นะคะก็ไม่รู้แล้วจะไปไหนต่อ
วัดพระธาตุศรีบุญเรืองไม่ไปแล้วนะคะ
ไม่รู้
ไปกินข้าวตอนนี้
โอเคเขาบอกว่าจะพาไปกินของเด็ดของ
หิวจัด
นครพนม
เออ
อะไรหรือปะ
แล้วพอพูดไปถึงปุ๊บไปถึงปุ๊บไม่กินแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
เปรี้ยววะ เห็นไหมคะบอกแล้วว่าโปรแกรมนะสามารถ ที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะตามความเหมาะสม
ไม่สุดก็ที่อ่ะมาหยิบมาเลย
เอาเป็นว่า ไปไหนก็ตามนั้นแหละแล้วเดี๋ยวให้คนตัดเขาตัดเอาแล้วกัน
เราไม่ต้องมองเราไม่ต้อง
แล้วนี้เทย ทอมเที่ยวนะคะมาแค่สองคน
สองคนแต่ว่ามีเกณฑ์พิเศษ
เกมพิเศษในปึ้งปังโป้งเป้งโป้ง เดี๋ยวเจอกันจ้ะ
กับตัวเอง
ถึงแล้วที่แรกค่ะคุณมิเชล
ใช่ จากการที่แบบว่าล่องลอยหลังจากที่กลับเปลี่ยนแผนไม่ได้ไปพระธาตุพนมแล้วเรามาที่นี่แทนคือองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชนะคะ
พญา
หันไปทางฝั่งลาวนู่น
ซึ่งก็ เรียกได้ว่าเป็นทั้งจุดเช็คอินแลนด์มาร์คจุดกราบสักการะนะคะเป็นที่หนึ่งจิตใจของชาวนครพนมแล้วแต่ฝั่งนู้นนะคะเป็นสปปลาวจริงๆเราสามารถนั่งเรือเที่ยวได้ไหม
ใช่ ชาวนครพนม นะคะ ว่ายน้ำไป เป็นแพ็กเกจ
พระเกตเหรอ
ใช่
ว่ายน้ำ โอ้ยเมื่อไหร่ถึงเนาะแล้วก็จะมี
เอ่อ จะบอกว่านครพนมแห่งนี้เป็นจะเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขามีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเนาะพี่เต่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าเขาถือว่าเป็นหนึ่งในแห่งเมืองพญานาคเพราะฉะนั้นนะที่เนี่ยวัดเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีรูปปั้นพญานาคมีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่อีกมากมายประกอบกับตรงนี้
เออ ไม่ชินนะแบบ
ไม่ใช่เรื่องอะไร
รายการเรามันสาระได้ด้วย
มันสาระเกินไปเพราะเพราะว่าไอ้พวกไร้สาระมันไม่มา
มามาโอเค
ถ้ามันมานะ
แล้วเดี๋ยว
ปู่โกรธ
ปกด
ปู่บอกไม่พูดอะไรถึงกูเลย
ทราบ เนาะ
เออ
แต่ว่า เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินอาหารเนาะ
เราจะไปดูกันว่า
คิดกินอาหารแปลกๆ
ทริปเนี่ยเออกินอาหารวะ
กินข้าว
เหมือนหมา มื้อนี้ตัวนี้จะกินอะไรดี
ฟีดแบบ feeding อะ
เกิดท่านไหนที่รู้สึกว่าไปเที่ยวต่างประเทศจนเบื่อแล้วอันนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่
ที่แนะนำค่ะบรรยากาศดีนะเนี่ยลมโปร่งมาก
หรือช่วงเขาเรียกว่าโควิดใหม่ๆนะ
สวย
กำลังจะเปิดจะมีถ้ำนาคา
เออ
ถ้ำนาคีคือขึ้นจากฝั่งนี้ได้เหมือนกันถ้ำนาคีขึ้นจากฝั่งนครพนมได้
ใช่ ใช่
หรือว่าเอาเป็นว่า
นี่นี่อันนี้นึงได้ป่ะอยากให้ให้อาจารย์มาเล่าประวัติองค์ปู่ศรีสัตตะหน่อยได้ป่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะผู้มีพระคุณของเรา
เออ เดี๋ยวอาจารย์เชิญเชิญ
เพื่ออาจารย์
ประน
เนี่ยค่ะอยากรู้ว่าปู่ศรีสัตตะเนี่ยประวัติความเป็นมาท่านอ๋อ
มหานามาอะไรก็
ตากล้องจะหงายเงิบตากล้องจะเงิบครับ
อ๋อ อ่ะเอ่อแนะนำอาจารย์ปู่เอ้ยปู่
โอ้
ปู่แนะนำปู่
อูจี
ปู่เลยปู่
ปู่
และยืนเหมือนไม่เคยออกรายการอะมาถึงก็ยืนบังพี่จุกงพิธีกรยืนบังทุกคน
เออ
เออ
ขอโทษ
อ่ะแล้วเราไล่เด็กค่ะว่า
ไปยืนตรงกลางนี่ยืนตรงกลางนี่
อะไรนะอ๋อนี่เป็นอ่ะ
เราดีๆนะเพราะมีคนเช็คอยู่นะเอ
เอ อ
เออ
อ
เช็คเด้อ
จริงๆเนี่ยนะตามความเชื่อเนาะปู่ศรีสัตตะเนี่ย
ดังๆหน่อยก็ได้เสียงไม่น่าจะเข้าไมค์
เออไม่มีไม้นะ
เอาจริงๆคือปู่ศรีสัตตะเนี่ยเมื่อ
เออ
ค่ะ
ก่อนเนี่ยเขายังไม่มีแลนด์มาร์คเมื่อก่อนจะมีองค์ปู่ศรีสัตตะเนอะองค์เป็นเป็นแลนด์มาร์คเล็กๆอยู่ข้างหน้าเห็นไหมที่เป็นเหมือนเรือสุพรรณหงส์อ่ะ
อืม
อือฮึ
อ่าค่ะเดี๋ยว
เป็นเรืออยู่ข้างหน้า
แล้วตรงกลาง
ค่อยไปแพนตรงนู้น
เออเราจะคิดว่าถ้าทางในในในความแบบทางโลกเขาคิดว่าเออนครพนมน่าจะหาแลนด์มาร์คอะไรสักที่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
เพื่อสร้างอจจะไม่ได้ว่าสร้างเนี่ยสี่สมัยหรือห้าสมัย
ค่ะ
ถึงจะสำเร็จลุล่วงได้
เออ
บางคนมาที่เนี่ยบางคนสังเกตว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็นปู่องค์นี้ล่ะและทำไมไม่หันหน้าออกถนนตรงๆหรือหันหน้าให้
เออออกไปฝั่ง
อืม
มาไหว้ทำไม
ลาว
ทำไมไม่หันหน้าเข้าเมือง
ต้องหันหน้าทางนี้เออเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าเพราะว่าท่านน่ะ
เพราะอะไรอ่ะ อ๋อเพราะปู่ ยังไงพูด
มาจากทางฝั่งลาวหรือเปล่าอันนี้อันนี้เดา
ใช่ปะ หรือว่าคุ้มครอง
หมายถึงว่าหันหน้าเหรอ
อ่า
คุ้มครองฝั่งไทยอะไรอย่างงี้
ผิด
เพราะว่าฝั่งไทยคือปู่ศรีสุโธนาคราชอย่างนี้ไหมเป็นเพื่อนกัน
ผิด ผิด
ไม่ใช่หรอ
เออแล้วจะให้ถ่ายทำไม
อะไรผลคืออะไร
เขาบอกว่าก็คือด้วยความที่ปู่ปู่ศรีสัตนคราชเนี่ยเป็นใหญ่ทางฝั่งโขงด้วยแหละหนึ่ง
ค่ะ
อ่าค่ะ
แต่สองที่ต้องหันหน้าไปทางนู้นเนี่ยเพราะว่า เอ่อน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยมันไหลลงนี้
อือฮึ
อะไรแบบนี้
อ่า
ค่ะ
อืม
ท่านก็ต้องหันหน้าเผชิญคือหันหน้าทวนกับน้ำเพราะว่าปลาหรือสัตว์ทุกชนิดเนี่ยถ้าหันหน้าทวนกับน้ำคือปลาที่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าหันไหลตามน้ำก็คือปลาตายหรือไม่มีชีวิต
อืม อืม
อ๋
อืม
เป็นพลังหยินหยางอย่างหนึ่งนะถ้าคนจีนเขาบอกเป็นพลังหยินหยางก็คือ
อ
อ่าเหมือนปู่ก็ทวนน้ำอยู่เรื่อยๆมีพลังมี
ถ้าเมื่อไหร่ทวนน้ำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็ท่านก็ยังมีชีวิตชีวาอ่า
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
พลังงาน
ใช
อ๋
่
อืม
ถูก
อ
เข้าใจค่ะ
ต้องแล้วก็เอ่ออย่างที่เรารู้กันเนอะถ้าเป็นฝั่งไทยเนี่ยก็จะเป็นปู่ศรีสุโธนะผู้เป็นใหญ่ของฝั่งไทยก็มีแม่น้ำโขงกั้นและทางฝั่งไทยก็เป็นปู่ศรีสัตตนาคราชแต่ด้วยความที่ว่าในทุกวันพระก็ดีเนี่ยตามตำนานท่านก็บอกว่าปู่ศรีสัตตนาคราชท่านจะขึ้นมากราบพระธาตุพนมหรือกราบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระที่อยู่ทางฝั่งไทย
อ๋อมิเชล
ถึงเวียดนามแล้ว
ต่อไปเป็นข่าวต่างประเทศรายงานสดจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม
ฟังข่าวเวียดนามค่ะ
ต้องตัวเวียดนาม องค์ใดองค์เดา ไงเข่าเดาดึกดึก
กำลังเลือกเมนูอยู่นะคะ
ชื่อร้านช้าง
ใช่
ไม่ใช่ ชื่อร้านอะไรวะ
บัวเวียดนาม
อ๋อของ
หนูอยากกิน
หนูหนูด้วยค่ะ
หนูอยากกินบั่นหอยหมูย่าง บั่นหอยบั่นหอย บั่นหอยหมูย่าง
บั่นหอยบั่นหอย
บั่นหอย
อ่านว่าบั่นหอยจริงๆ
บั่นหอยหมูย่าง
บั่นหอยหมูย่าง ก็จะต้องหอยตลอด แล้วใครโดนเส้น
แม่ แม่
Đường trên trên biển khi chiều nắng chiều phơi, từ sao thắp khoáng mong ta áo tương bơi, nếp sống buổi tối núi trên nhiều đến người thơ.
Good morning
Good morning ค่ะ วันนี้จะไปไหน
วันนี้จะไปทอดกฐินวัดบ้านท่าสำราญใต้ค่ะ
ไป ค่ะ แล้วก็ฝนชุ่มฉ่ำมากวันนี้ แล้วก็
เช้าอันสดใส
พี่เต่ากำลังแซว น้องโก้น้องโก้
เอ้ยดูหน้า
น้องโก้เนี่ยน่าจะเป็นเทสอีดิกอยู่นะ
พี่หรอเทสบีเทสบี
เออ นะคะ
พี่โก้ออกกล้องได้ไหมพี่โก้
มันแบบว่า
อ่า
พอปุ๊บฉันก็ขึ้นเอากระเป๋าเลย
อ่าเนี่ยค่ะ
นี่เราจะมาพูดถึงพี่โก้กัน
และ
รู้ฉันแอบไปกินตั้งแต่เจ็ดโมงตื่นแต่เจ็ดโมง
พี่โก้เป็นคนขับรถตู้ของเรานะคะที่
ค่ะ
ไม่ลงมาก็กินทันไงเขาก็ยี่สิบ
นครพนม
อืม
นาทีเขาจะออก
ซึ่งเฮ้ยโอ้โหชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองมึงไม่เงียบเลยวะ
มึงลงไปเลย
ยี่สิบนาทีอ่ะ
<laughs> ก็เราจะเราจะมารู้จักโก้กันโก้อายุยี่สิบห้าเป็นคนขับรถเรานะคะแล้วซึ่งเรียบร้อยมาก
มาก
คือแบบว่าแทบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยได้ยินเสียง
ไม่พูดเขาเดนยืนแบบกุมมือประสานมือตลอดแล้วก็คอยเปิด
ประตูให้บอบอ
ประตูให้กับคุณนายบุ๊กบิ๊ก
หมดนะคะ
เกรงใจจังเลยพี่โก้ไม่ต้องเปิดให้หนูหรอกค่ะแต่อีบุ๊กบิ๊กก็ไม่เปิดเองนะก็นั่งรอประสานมือให้เขาเปิดให้เหมือนกัน
อืม กำลังรอ เป็น feel อัมพลอัมพาตครึ่งซีก
และนี่คือบุ๊กบิ๊กค่ะบุ๊กบิ๊กค่ะเออนี่คือคุณนาย
เออ ว่าให้ให้ให้โก้แบบแนะนำเออทักทายหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
<laughs> เท่านี้แหละค่ะนี่คือเราจะได้ <laughs> จะได้คุยกับเขาเพียงเท่านี้ เราจะไม่รบกวนการขับรถของเขาเนาะมันสมาธิเออ
มันเสียสมาธิก็คือเราก็เลยถามพี่โก้ว่าพี่โก้อายุเท่าไหร่เขาบอกยี่สิบห้า
เออ
ตัวพี่โก้โคตรเรียบร้อยเลยจริงๆวัยเนี่ยมันต้องแบบยกพวกตีกันแล้วปะวะ
แล้วมันกัด
ก็คืออายุน้อยกว่าพี่เต่าเกือบเท่าหนึ่ง
ฮะ
อีนี่มันลายนะ
เออนี่อะไรเดี๋ยวก่อน
แต่ว่าจริงๆยุครุ่นนี้มันต้องกัดมันแล้วเนาะ
กัดมันต้องยกพวกตีต้องกระทืบกระเทย
จริง
วะ
ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้แหละ ไม่ไม่ไม่รู้วันเนี้ย
โชคดีที่เราเป็นผู้หญิงแท้ก็เลยไม่โดน
ใช่ไหม เราอาจจะไม่ได้แบบทำอะไรให้เขาผิดใจหรือกินแหนงแคงใจอะไรกับเขาเท่าไหร่ นะ
มาใช้บริการรถของพี่โก้ได้นะคะเป็น วี พี แปดที่นั่งพี่โก้ฝากเบอร์ได้ไหม เบอร์อะไรคะพี่โก้
เบอร์อะไรคะ ศูนย์แปดสอง ห้าหกศูนย์ สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ
นี่ขนาดบอกเบอร์ยังเบาอ่ะ
เออนะคะ
มันนครพนมเรียกได้
เราก็ต้องช่วย ก็คือถ้ามานครพนมเนี่ยติดต่อเบอร์นี้ได้เลยคุณโก้นะคะ
ใช่พี่โก้สุภาพจนเราดูสะทุนไปเลย แย่มาก
รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง
แปลก
เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสขอถ่ายรูปกับพี่โก้ได้ไหมคะ
ก็คือพอตอนคุณพี่โก้แบบมาเปิดประตูให้แทบจะถอดรองเท้าขึ้นรถเลยนะ รู้สึกว่าเขาสุภาพกว่าเราบ้างไง
ตอนเรา สุภาพมาก ถึงแล้วนะคะที่วัดบ้านท่าสำราญใต้กดแล้ว
กดแล้วเหรอ โอเค ตอนนี้
ท่านพรมน้ำมนต์ โอ้ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีบวงสรวงนะคะ เราสองคนจะ
บวงสรวงใครคะพี่เต่า
บวงสรวง ใคร องค์ปู่
แล้วกันนะ
ขออภัย
ปู่
บวงสรวงปู่อินทรนาคราช
ปู่อินทร เจ้าปู่อินทรนาคราชค่ะ
นาคราชเจ้าอินทรนาคราชค่ะที่
ที่สถิตอยู่ที่นี่
ค่ะ ก็
ก็เดี๋ยว
เราจะสำรวมกันแล้วนี่ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
โต๊ะบวงสรวงนะคะ ที่มีการจัดพิธี
โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ
โอ้นอสาธุเด้อกาละแม่นปวงขา น้อมไหว้วันทาเจ้าพญานาคาผู้ยิ่งใหญ่ ขอได้อันเสินมาเนาอยู่คู่ลา สีสัตมา
เข้ามาถวายได้เลย
ไหว้พระกระชา
องค์สุดท้ายก็ได้นะครับ เออ องค์สุดท้าย
บาทขออนุโมทนาสาธุกันนะพี่น้องเด้อ อ่ะ มาที่ ได้ได้
ใหญ่พ่อประกาศ
ไอ้พวกนี้ คุณมิเคเค
รายการ
รายการ
เทยท่องเที่ยว
เทยท่องเที่ยว ได้มาเป็นเจ้าภาพต่อยอดกฐินที่วัดธาตุพระบาทใต้เป็นจำนวนเงินอีกหนึ่งร้อยบาทขอให้ร่ำรวยร่ำรวย เป็น
ผลบุญหนุนนำคนไหนทำคนนั้นได้ รวยจนละปะปนกันไป ยิงชายมาร่วมทำบุญ คนจนแล้วก็ทำน้อยหน่อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บุญทานเกื้อหนุนขอให้พวกคุณร่ำรวยร่ำรวย
ในที่สุดเมื่อเช้าก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับกฐินการทอดกฐินเนาะ
เขาถิ่นวัดธาตุบ้านสำราญใต้นะคะ
นะคะก็เมื่อเช้าคุณมิเชลก็เป็นตัวแทนของรายการเทยท่องเที่ยวนะคะได้ร่วมบุญสมทบทุนเป็นเงินมหาศาลจำนวน
อืม ทำบุญ หนึ่งร้อยบาทค่ะ
สี่แสน
รู้สึกอิ่มใจวันนี้คือวัดวัดแบบ คนมาเยอะแยะมากแต่ว่าแต่ว่าเราเสร็จแล้วเนี่ยเราจะกลับกลับละ
ค่ะ กับกรุงเทพละนะคะก็
ค่ะ ก็เป็นเป็นเทปสุดท้าย
<laughs> สำหรับทริปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ
รายการ Miracle เปิดโลกเที่ยว
ที่เอ่อทั้งตั๋วอาหารการกินโร่งแรมที่พักเป็นอย่างดี
เออ ใช ใช่ แล้วก็
อิ่มหนำสำราญ
ดีใจพอดีเจอเอลอง เอฟ ซี รายการเราเขาร่วมมากับมากับเราด้วย
อุ้ย ใช่คนนี้ไหม
เออนะคะมาให้ความสัมภาษณ์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเพื่อน
สวัสดีค่ะอันนี้อันนี้พระมาเอาพระมา
มาขายพระไหมเนี่ย
อะไรมาขาย
แจกพวก พี่ๆนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
วัดจากพระธาตุสำราญใต้ค่ะ
ข่าว เป็นไงบ้างคะ
อ๋อตรงกลางตรงกลาง
ดีใจมากคือได้มาร่วม
มาทำบุญ มาทำบุญที่กฐิน
ชิดทำบุญกับ
ไม่ฟังกูเลย
ไม่รอให้เขาถามเลยดอกดีใจก่อนแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะ ได้มาร่วมจิตทำบุญกับเทยทอมเที่ยวค่ะ
เออ ใช
รู้สึก Amazing แล้วก็
่
Privacy มาก ๆค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าจะพาน้องไปอีกนะคะเพราะว่าน้องเป็น เอฟ ซี ตามเราตลอด
ใช่ค่ะนี่ได้เสื้อดีใจมาก
ตามตามอีกดอกตามติด
โอเคนะคะวันนี้ก็ไปเหอะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าด้วยทางบุญเราอาจจะมีคลิปน้อยหน่อยนะคะเพราะว่าติด พี ดี พี เอ ที่แม่ๆเขากรี๊ดกันตลอดนะคะแม่เพน อย่าเพนมานั่งสิอย่าเพน ก็หวังว่าจะให้ทุกท่านนะคะ ได้ติดตามรายการของเราไปนะคะเทย ทอมเที่ยวทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ YouTube และ TikTok ค่ะ เอ้ย
โอ้
เพจแฟนเพจด้วย
YouTube แฟนเพจนะคะ
นะคะ
อ่าว่าช่องทางออนไลน์
Facebook YouTube TikTok ออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับพวกเรานะคะ
ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ